ของมีการป่วยที่เราสัมผัสไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณหนึ่ง วันนะครับถึงเจ็ดวันโดยเฉลี่ยนะครับอาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่ลักษณะของตัวโรคหรือบุคคลที่รับเชื้อด้วยนะครับก็จะมีลักษณะเป็นแผลนะครับฉะนั้นท่านสังเกตนะครับว่าถ้าท่านมีแผลไปสัมผัสแล้วมีอาการมีแผลบวมแดงเป็นตุ่มน้ำขึ้นมานะครับแล้วก็ ลักษณะเนี่ยบวมมากขึ้นเรื่อยๆกระจายแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองโตนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีแผลที่มือเนี่ยแล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โตขึ้นที่ข้อศอกโตขึ้นเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องระวังแล้วก็นึกถึงโรคนี้เป็นต้นนะครับช่องทางที่สองนะครับที่เจอได้นอกจากในเรื่องของการสัมผัสแล้วเนี่ยครับก็ในเรื่องของการรับประทานนะครับงั้นถ้าเราไปรับประทานเนื้อสัตว์นะครับที่ป่วยนะครับแล้วไม่ได้รับการปรุงให้สุกเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะ ติดเชื้อนี้โดยการสัมผัสได้นะครับก็จะโดยการรับประทานได้นะครับซึ่งก็จะติดเชื้อในทางเดินอาหารนะครับก็จะมีแผลเช่นเดียวกันนะเป็น การสัมผัสเรามีแผลที่มือนะครับถ้าเกิดเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยก็จะมี แผลบริเวณลำไส้ทางเดินอาหารได้นะครับก็จะมีการไข้สูงมีการปวดท้องคล้ายๆกับอาการของอาหารเป็นพิษได้นะครับแล้วก็มีอาการท้องเสียได้มีการไข้สูงแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับซึ่งทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ทั้งหมดนะครับส่วน ลักษณะที่สามนะครับที่เจอได้นี่ก็คือทางการหายใจซึ่งจะเจอน้อยกว่านะครับเช่นมีการหายใจเอาตัวสปอร์นะครับของตัวเชื้อตัวนี้ซึ่งสปอร์นี้นะครับจะอยู่ตามพื้นดินที่อับชื้นนะครับหรือบริเวณตามฟางต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งสปอร์นี้จะซ่อนอยู่บริเวณที่สัตว์นั้นสัตว์ที่ป่วยเนี่ยเกิดการเสียชีวิตนะฮะซึ่งสปอร์นี้อาจจะมีการฝังตัวอยู่ในตามพื้นดินพื้นหญ้าเนี่ยได้เป็นระยะเวลาเป็นเดือนหรือเป็นปีแม้กระทั่งเป็นหลายๆปีได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีลักษณะถ้าเราไปทำให้เกิดการฟุ้งกระจายและมีการหายใจเข้าไปเนี่ยเชื้อนั้นเนี่ยก็จะกระจายเข้าไปในปอดก็เกิดภาวะแอนแทรกที่ปอดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะสามช่องทางหลักนะครับที่เราทราบกันดีก็คือทางการสัมผัสทางการรับประทานแล้วก็ทางการหายใจเพราะฉะนั้นจึงเรียนแนะนำนะครับ ทุกท่านนะครับถ้าเกิดโดยเฉพาะในตอนนี้ที่มีการระบาดในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็ในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยก็ควรที่จะมีการระมัดระวังนะครับสังเกตอาการของสัตว์ที่ท่านเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะวัวควายแพะแกะนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บป่วยผิดปกติแจ้งทางปศุสัตว์นะครับทางด้านจังหวัดเพื่อเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็ถ้ากรณีที่ท่านป่วยนะครับหรือมีปล่อยไปสัมผัสมาและมีอาการอย่างที่เราได้เรียนให้ทราบไปเนี่ยควรจะรีบมาพบแพทย์ นะครับแล้วก็แจ้งประวัติเสี่ยงนะครับประวัติสัมผัสเช่นมีประวัติการชำแหละเนื้อสัตว์นะครับมีประวัติในเรื่องของการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุกนะครับหรือป่วยเป็นโรคนี้นะครับงั้นโดยโดยหลักการนะครับเรียนพี่น้องประชาชนในการป้องกันนะครับในการระวังต้องป้องกันตนเองนะครับแนะนำใช้ถุงมือนะครับเวลาที่จำเป็นจะต้องไปในการชำแหละ ปรุงเนื้อสัตว์นะครับเนื้อวัวนะครับเนื้อควายอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็เน้นในเรื่องของการใส่ถุงมือนะครับแล้วก็ชำแหละนะครับทำการปรุงอาหารเสร็จแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับนี่ก็สามารถช่วยลดในเรื่องของการปนเปื้อนได้นะครับถัดมาที่สำคัญครับในเรื่องของอาหารเนื้อที่ได้รับมาแล้วเนี่ยครับควรจะปรุงให้สุกนะครับการปรุงให้สุกเนี่ยสามารถที่จะทำลายตัวเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในเนื้อสัตว์เนี่ยได้นะครับนี่ก็เป็นอันหนึ่งนะครับในกรณีที่ผ่านทางการทางการกินหรือทางการสัมผัสนะครับก็สามารถที่จะป้องกันได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากนั้นถ้าเกิดว่าท่านนะครับหรือตัวท่านมีการสงสัยหรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยควรจะไปพบแพทย์นะครับแล้วก็แจ้งให้แพทย์ทราบแพทย์จะได้มีการตรวจนะครับวินิจฉัยนะครับเช่นมีการนำสิ่งส่งตรวจบริเวณแผลนะครับเช่นมีตุ่มหนองมีตุ่มน้ำที่มือก็จะมีการนำสิ่งส่งตรวจที่เป็นที่มือเนี่ยไปส่งตรวจหาเชื้อไปทำการเพาะเชื้อนะครับซึ่งสามารถรักษาให้หายได้นะครับโดยการใช้ยาปฏิชีวนะคุณหมอก็จะมีการให้ยาปฏิชีวนะให้กับผู้ที่ป่วยนะครับหรือกรณีที่ท่านไปสัมผัสนะครับแล้วไม่มีอาการป่วยเนี่ยคุณหมอก็จะมีการให้ยาป้องกันนะครับหลังสัมผัสซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะชนิดรับประทานเราสามารถที่จะกินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการหรือเกิดอาการรุนแรงเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝากเอาไว้สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดหรือมีการรายงานของโรคในปัจจุบันนี้นะครับคือที่จังหวัดมุกดาหารนะครับรวมถึงในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็ควรที่จะมีการระวังแล้วก็ติดตามข่าวสถานการณ์จากทางกรมควบคุมโรคนะครับเป็นระยะครับ
ท่านครับสำหรับไทม์ไลน์ผู้ป่วยเองแล้วก็รวมถึงผู้เสียชีวิตจะทราบไทม์ไลน์ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นที่เกิดโรคนี้ขึ้นมาตอนนี้เกิดขึ้นจากที่ตำบลไหนบ้านอะไรแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็เหตุการณ์นะครับเกิดที่ตำบลโนนตาลนะครับที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะก็เป็นผู้ป่วยนะครับท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสามปีนะครับว่าท่านนี้นะครับผู้ป่วยท่านนี้ได้มีการไปสัมผัสนะครับไปชำแหละนะครับ เนื้อโคนะครับที่ป่วยตายนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้มีการป้องกันนะครับที่ถูกต้องนะครับหลังจากที่สัมผัสประมาณต้นเดือนคือประมาณวันที่แปดเมษายนนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคนไข้อีกสัก หนึ่งถึงสอง วันคนไข้สังเกตว่ามีแผลนะครับเกิดขึ้นบริเวณที่มือนะครับที่มีการสัมผัสเนื้อสัตว์นั้นนะครับหลังจากนั้นแล้วประมาณวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยอาการของแผลที่มือเนี่ยเป็นมากขึ้นนะครับมีการตุ่มน้ำแล้วมีการบวมแดงอักเสบนะครับมีต่อมน้ำเหลืองโตมากขึ้นก็เลยไปพบแพทย์นะครับแพทย์ก็สงสัยวินิจฉัยนะครับแล้วก็รีบให้ยาปฏิชีวนะนะครับซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนื่องจากมีโรคประจำตัวนะครับร่วมด้วยนะครับก็มีเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดสูงด้วยก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการดำเนินโรคเนี่ยไปอย่างรวดเร็วนะครับจากโรคที่เป็นเฉพาะที่ผิวหนังเนี่ยนะครับในโรคนี้ก็กระจายมาที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงนะครับแล้วก็สามารถที่กระจายเข้าไปในกระแสเลือดเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงนะครับแล้วเกิดภาวะช็อกนะครับความดันโลหิตเนี่ยตกนะครับซึ่งแพทย์ก็ได้ให้การรักษาโดยให้สารน้ำให้สารกระตุ้นนะครับยากระตุ้นในเรื่องของ ภาวะความดันตกไปในช่วงที่เข้ารับการรักษาในช่วงจนถึงวันที่ ยี่สิบแป ด ยี่สิบเก้า และสุดท้ายนะครับผู้ป่วยเสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับนี่ก็เป็นผู้ป่วยรายแรกนะครับส่วนผู้ป่วยรายที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับใกล้เคียงกันก็เป็นผู้ป่วยชายอายุ ห้าสิบสาม ปีเหมือนกันนะครับก็มีประวัติไปสัมผัสสัตว์มีการชำแหละสัตว์ในพื้นที่บริเวณเดียวกันเช่นเดียวกันกับในผู้ป่วยรายแรกนะครับแล้วก็ในรายที่สองก็มีเกิดการมีตุ่มนะครับเป็นแผลพุพองที่บริเวณมือนะครับเช่นเดียวกันกับผู้ป่วยรายแรกนะครับก็ในขณะนี้นะทั้งสองรายเนี่ยนะครับได้รับการวินิจฉัยยืนยันชัดเจนนะครับจากทางการแพทย์เนี่ยนะครับโดยการส่งตรวจเพาะเชื้อแล้วก็มีการตรวจทางด้านชีวโมเลกุลนะครับเพื่อยืนยันว่าทั้งสองรายนี้มีการติดเชื้อ ตัวเชื้อโรคที่เป็นเรียกว่าโรคบาซิลภาวะโรคแอนแทรกนะครับหรือเชื้อบาซิลัสแอนทราซิสนะครับก็ขณะนี้รายที่สองเนี่ยได้รับการรักษาโดยแพทย์แล้วนะครับแล้วก็มีการให้ยาปฏิชีวนะแล้วก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดอยู่ครับ
ท่านครับเห็นทราบว่ามีกลุ่มเสี่ยงอีกประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คนตรงนั้น เป็นจุดเสี่ยงยังไงอะไรยังไงบ้างครับท่าน
ครับก็ในในกรณีกลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะมีผู้ที่ไปชำแหละนะครับสัตว์ที่มีการป่วยตายหรือในพื้นที่เกิดเหตุในช่วงเวลาหรือในพื้นที่เดียวกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับหรือผู้ที่รับประทานอาหารที่เป็นเนื้อดิบนะครับบริเวณที่เกิดเหตุนะครับในพื้นที่มีความเสี่ยงตรงนั้นรวมทั้งกลุ่มที่สามนะครับคือผู้ที่สัมผัสร่วมบ้านกับผู้ที่ไปชำแหละเนื้อทั้งสามกลุ่มเนี่ยเราถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเป็นผู้สัมผัสนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยหกร้อยสามสิบแปดรายนะครับทั้งหมดหกร้อยสามสิบแปดรายเนี่ยเราได้มีการให้ยาปฏิชีวนะนะครับในการที่จะป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อที่เรียกว่าภาวะที่เรียกว่าการป้องกันหลังสัมผัสนะครับโดยการกินยาปฏิชีวนะเป็นเวลาเจ็ดวันเนี่ยให้กับผู้ป่วยสำหรับผู้ที่สัมผัสหรือกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยหกร้อยสามสิบแปดรายแล้วนะครับในแง่ประเด็นของ สัตว์เนี่ยนะครับโคเนี่ยนะครับก็จะมี พื้นที่รัศมีนะครับห้ากิโลเมตรนะครับจากพื้นที่ที่เขาตีกรอบไว้เนี่ยก็จะมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตัวนะครับซึ่งตรงนี้ได้มีการตรวจวินิจฉัยนะครับว่าในกลุ่มที่สัตว์ที่มีการป่วยหรือสงสัยเนี่ยเขาจะมีการฉีดยาปฏิชีวนะคือให้ยารักษาเลยเนี่ยอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัวนะครับส่วนที่เหลืออีก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ตัวเนี่ยจะมีการให้วัคซีนนะครับซึ่งในสัตว์เนี่ยเรามีวัคซีนในการป้องกันนะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ป่วยเราก็จะให้ยารักษาส่วนกลุ่มที่ไม่ป่วยนะครับตัวอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเราจะให้วัคซีนในการป้องกันเพราะฉะนั้นก็จะมีนโยบายทั้งในแง่ของการดูแลทั้งประชาชนในพื้นที่เสี่ยงแล้วก็การดูแลสัตว์นะครับในพื้นที่เสี่ยงด้วยครับ
สำหรับโคที่เสียชีวิตไปแล้วก็มีโรคนี้ตอนนี้เราเราเราได้มีการประสานข้อมูลกับทางปศุสัตว์ไหมครับว่าเราพบไหมครับว่าต้นทางอาจมีการนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าเป็นโคที่อยู่ในพื้นที่เพาะเลี้ยงตรงนั้นเองครับ
อืมตรงนี้พอทราบนะฮะ
ค่ะขออนุญาตตอบเนื่องจากว่าเป็นสัตวแพทย์นะคะอยู่ที่กรมควบคุมโรคแล้วก็อาจก็จะมีอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะอยู่ตรงนี้ก็มีการประสานงานใกล้ชิดนะคะกับทั้งทางกรมปศุสัตว์ส่วนกลางแล้วก็ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหารนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะทางสำนักงานปศุสัตว์เนี่ยค่ะเขาได้ก็รวมทีมเขาเรียกว่าร่วมทีมสอบสวนโรคนะคะกับทางพื้นที่นะคะแล้วก็ส่วนกลางแล้วก็ได้มีการพยายามที่จะตรวจสอบนะคะแหล่งที่ว่านำโคมาจากไหนนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ค่ะทีมก็ลงไปแล้วก็เขาก็มีการพยายามดูว่าปรากฏว่าวัวตัวนี้ค่ะก็จะเป็นที่มาอยู่ในบริเวณนี้เขามาพักสัตว์นะคะอยู่ชั่วคราวฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นวัวที่อยู่ในพื้นที่นะคะของจังหวัดมุกดาหารในช่วงตั้งแต่มีนาเมษานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการเก็บนะคะตัวอย่างดินนะคะแล้วก็บริเวณที่คอกที่สัตว์อยู่นะคะเพื่อไปตรวจสอบนะคะถ้ามีการพบเชื้อนะคะหรือว่าพบสปอร์ของเชื้อเนี่ยค่ะก็จะสามารถทำให้มั่นใจนะคะได้ว่าเชื้อนี้เนี่ยมีการตรวจพบจริงนะคะอยู่ที่บริเวณดินนะคะที่มีการเลี้ยงสัตว์ค่ะส่วนสำหรับกรณีที่ของเอ่อที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยข้อมูลกำลังดำเนินการสอบสวนโรคอยู่นะคะแต่ว่าถ้าย้อนไปช่วงหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะก็จะเป็นวัวที่อยู่ในในพื้นที่ค่ะ
เอาเป็นเป็นเป็นวัวที่นำมาจากจังหวัดอื่นข้ามไปจังหวัดที่สองมาที่จังหวัดมุกดาหารแล้วก็อยู่ที่ด่านกักกันสัตว์และเสียชีวิตเนี่ยครับ
ไม่ค่ะอันนี้เจอหนึ่งเดือนนี้ค่ะก็จะเป็นวัวที่ถูกเลี้ยงนะคะอยู่ที่ในจังหวัดนะคะที่ว่าเท่าที่ย้อนประวัติไปได้นะคะไม่ใช่ผ่านจากทางด่านกักกันสัตว์ก็คือเป็นวัวที่รับมาแล้วก็มาเลี้ยงอยู่ในมุกดาหารค่ะในพื้นที่ที่ เกิดโรคที่อำเภอนนตานะคะค่ะ
ทีนี้ทีนี้ในความเสี่ยงในการที่จะทำให้มีการแพร่เชื้อ สาเหตุที่ทำให้มีการความเสี่ยงในการแพร่เชื้อมันเป็นยังไงบ้างครับและแบบเกษตรกรต้องเฝ้าระวังอะไรยังไง
ค่ะ โอเคค่ะจุดตอบนะคะค่ะโดยหลักการเลยค่ะเชื้อเนี่ยก็คือเชื้อแบคทีเรียนะคะฉะนั้นการติดก็จะเป็นคล้ายๆรูปแบบของที่เมื่อกี้ทางคุณหมอได้แจ้งให้ทราบนะคะฉะนั้นเนี่ยแต่เนื่องมาจากความพิเศษก็คือโดยลักษณะของโคของกระบือนะคะเวลาเขากิน หญ้าเนี่ยค่ะเขาจะใช้วิธีการดมแล้วก็ดึง ดึงหญ้านะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าสปอร์ค่ะ มีการ ติดเชื้อกันเนี่ยนะคะสปอร์เนี่ยตกอยู่เนี่ยก็จะทำให้สปอร์ที่อยู่ตรงดินตรงหญ้าเนี่ยค่ะมันถูกดึงเข้าไปแล้วก็จะทำให้วัวหรือโคที่ ติดโรคเนี่ยค่ะก็สามารถเข้านะคะไปทางระบบทางเดินหายใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโดยหลักนะคะของที่แพร่อยู่ในวัวโคคราวนี้พอเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดแล้วอะค่ะด้วยความที่ลักษณะของโคกระบือเนี่ยเขาจะมีเป็นสัตว์ที่ไวต่อการเกิดโรคนะคะฉะนั้นบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ก็จะมีระยะฟักตัวก็จะเร็วนะคะก็จะอยู่ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นขึ้นอยู่กับขนาดที่ได้รับนะคะคราวนี้ถ้าเขาแสดงบางทีเนี่ยไม่แทบไม่ได้แสดงอาการป่วยเลยก็คือเราเรียกว่าตายเฉียบพลันก็มีนะคะ ปัญหาก็คือว่าถ้าตายเฉียบพลันนะคะแล้วทางเกษตรกรนะคะหรือชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ไปแล่นะคะ พอผ่าปั๊บเนี่ยนะคะเชื้อที่มันอยู่ในกระแสโลหิตกระแสเลือดของวัวกระบือเนี่ยค่ะก็จะเจออากาศนะคะพอเจออากาศออกซิเจนนะคะมันจะเปลี่ยนฟอร์มนะคะก็เลยกลายเป็นสปอร์นะคะคราวนี้ตัวสปอร์เนี่ยค่ะมันก็จะมีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อมก็สามารถที่จะไปได้กับเนี่ยค่ะเสื้อผ้าของคนที่แล่วัวนะคะหรือว่าเนื้อสัตว์ต่างๆอันนี้ฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญในเชิงของปศุสัตว์เลยอะค่ะถ้าเกษตรกรพบวัวควายตายผิดปกตินะคะห้ามผ่าซากโดยเด็ดขาดและให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่โดยเร็วค่ะ
ขณะนี้ในพื้นที่ถือว่าจำเป็นจะต้องออกเป็นแบบคำเตือนหรือคำห้ามไหมคะในส่วนของการบริโภคเนื้อ
ค่ะ ทางในอำเภอนะคะเท่าที่ทราบนะคะตอนนี้ได้ได้มีการประกาศในพื้นที่นะคะในการที่จะห้ามเคลื่อนย้ายนะคะแล้วก็ห้ามเขาเรียกว่าอันนี้ห้ามเคลื่อนย้ายสัตว์นะคะก็คือแล้วก็ห้ามนำพวกผลิตภัณฑ์เนื้ออะไรนะคะออกนอกพื้นที่นะคะแต่สำหรับการรับประทานนะคะถ้ารับประทานสุกนะคะอันนี้สามารถดำเนินการได้ไม่ได้ประกาศห้ามรับประทานนะคะแต่ขอให้ประชาชนนะคะ รับประทานเนื้อสัตว์ที่มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพราะว่าแหล่งที่เชื่อถือได้เนี่ยก็จะมีการเขาจะมีผ่านการ ผ่านกันมาตรฐานนะคะฉะนั้นเนี่ยก็เราขอให้การทานสุกอันนี้เป็นหลักสำคัญค่ะ
รวมไปถึงต้องระวังแบบเขาเรียกว่ากลุ่มเนื้อสัตว์กินพืชนะคะอย่างเช่นหมูอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ในสัตว์เนี่ยเขามีการทดลองนะคะมันจะมีทั้งเรียกว่าสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อนะคะเราพบว่าเนี่ยสัตว์ทุกชนิดเนี่ยสามารถนะคะที่จะเกิดโรคแอนแทรกซ์ได้อันนี้รวมถึงฮิปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัสช้างด้วยนะคะแต่ความไว พอเชื้อเข้าไปในร่างกายแล้วอะค่ะความไวที่เขาจะติดเชื้อนะคะแล้วก็ความทนทานเนี่ยจะต่างกันเราพบว่าถ้าเป็นสุกรนะคะหรือถ้าเป็นสุนัขนะคะหรือถ้าเป็นแมวเนี่ยเขาจะมีความเขาเรียกว่าทนทานนะคะต่อการติดเชื้อคือรับเชื้อแล้วเนี่ยจะไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ไม่ได้แพร่ต่อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโคกระบือเนี่ยค่ะเขาจะไวมากแพะแกะอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีความไวอยู่ฉะนั้นด้วยความที่โคกระบือเนี่ยเขาเป็นสัตว์เนื้อก็คือให้โปรตีนนะคะฉะนั้นความที่จะไปติดคนได้เนี่ย ก็คือมีการชำแหละนะคะแล้วก็จ่ายแจกอันนี้ก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละสัตว์แต่สามารถติดได้แต่ว่าความไปแพร่ต่อค่ะจะไม่เหมือนกันด้วยชนิดของ สัตว์ประเภทนั้นไวหรือไม่ไวทนหรือไม่ทนต่อเชื้อค่ะ
ลักษณะเช่นนี้ค่ะมันจะต้องประเมินหรือต้องติดตามสถานการณ์ ไปอีกสักเท่าไหร่คะที่ที่คาดว่ามันจะหมดช่วงการเฝ้าระวัง
ค่ะถ้าในคนเนี่ยค่ะเราก็จะนับนะคะเขาก็ส่วนใหญ่เนี่ยระยะฟักตัวของโรคประมาณอยู่ที่เจ็ดโดยเฉลี่ยนะคะก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าอันนี้เราก็จะมีเผื่อกรณีสูงสุดฉะนั้นในคนนะคะจะมีเฝ้าระวังถึงหกสิบวันนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะแต่ถ้าในสัตว์เนี่ยค่ะเขาก็อย่างที่ทางคุณหมอแจ้งไปนะคะเขาก็มีการทำวัคซีนนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการเฝ้าระวังแล้วก็จะต้องทำวัคซีนนะคะห้าปี จากนี้นะคะแต่ว่าสำหรับนะคะพื้นที่ที่ชำแหละค่ะที่มันมีส่วนสปอร์ที่อาจจะหลุดรอดในนี้ก็จะต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องเพราะว่าสปอร์เนี่ยอยู่ได้นานนะคะเป็นเป็นสิบ สิบปียี่สิบปีนะคะแต่ว่าในของสัตว์เนี่ยค่ะเขาก็จะมีการทำวัคซีนการเฝ้าระวังเนี่ยติดต่อเป็นเวลาห้าปีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามไปถึงสถานการณ์การระบาดเรื่องเกี่ยวกับโรคโรคนี้ในประเทศเพื่อนบ้านหน่อยได้ไหมครับว่า ในบริเวณแนวชายแดนจังหวัดมุกดาหารหรือจังหวัดแถวๆโซนนั้นเองอาจจะมีการ
หรือเป็นอาร์
ลักลอบนำวัวหรือโคที่ติดโรคเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับสถานการณ์ประเทศเพื่อนบ้านเรามีมีโรคนี้ติดบ้างไหมฮะ
มีไหม อ่า ครับ
เอาเป็นอาร์ตไหมมันเป็นวัวอ่ะ
ครับ อ่ะ ก็ในในแง่ของเอ่อการรายงานโรคนะครับก็ในประเทศเพื่อนบ้านที่มีแนวชายแดนติดกับประเทศไทยเนี่ยก็มีรายงานนะครับอย่างในปีหกเจ็ดเองก็มีรายงานผู้ป่วยร้อยกว่ารายนะครับที่ประเทศลาวนะครับหรือในในช่วงที่ผ่านมานะครับ ที่ประเทศเวียดนามนะครับก็มีการรายงานผู้ป่วยเช่นเดียวกันนะครับงั้นก็ต้องมีการติดตามนะครับในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะครับสัตว์ซึ่งนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานเกณฑ์อย่างที่ทางสัตวแพทย์ ได้ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามีการมาตรฐานของทางกรมปศุสัตว์ในการที่จะเฝ้าสังเกตอาการของสัตว์ในการเคลื่อนย้ายสัตว์ในข้ามพรมแดนนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อค่ะในส่วนของกลุ่มผู้ที่เขาเรียกในในชาร์ตมันจะมีกลุ่มผู้ที่เข้าข่ายอาการนะคะ กลุ่มกลุ่มนี้ นับว่าจะเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ป่วยหรือว่าเป็นแค่มีลักษณะ
ครับ ครับก็ครับผู้ที่เข้าข่ายอาการนะครับเช่นมีอาการมีแผลนะครับมีต่อมน้ำเหลืองโตมีไข้อันนี้เป็นกลุ่มที่เข้าข่ายนะครับแต่เรารอในครับการตรวจวินิจฉัยยืนยันอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับเราหลักๆปัจจุบันนี้เราก็จะมีการตรวจเพาะเชื้อนะครับเข้าตู้เอาสารคัดหลั่งหรือเลือดเนี่ยเข้าตู้อบนะครับเพื่อดูว่าเชื้อนี้ขึ้นเป็นเชื้อชนิดที่ก่อโรคที่ทำให้เกิดเชื้อโรคแอนแทรกหรือเปล่านะครับหรือการตรวจทางอนุ ชีววิทยานะครับหรือเรียกว่า พี ซี อาร์ นะครับเพื่อจะตรวจดูว่าพบสารชนิดนี้ ในจากตัวเชื้อที่สิ่งส่งตรวจที่ได้รับมาหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เรารอยืนยันถ้ายืนยันเมื่อไหร่แล้วพบว่าเป็นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากกลุ่มที่เข้าข่ายเป็นกลุ่มที่ผู้ป่วยที่รับการยืนยันครับ
ค่ะสอบถามเพิ่มเติมค่ะถ้าเกิดเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวค่ะมีความเสี่ยงไหมคะ
ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยขี้วัวเดี๋ยวเจอ
อะไรนะคะ
ในของให้สัตว์
อ่า
ของสัตว์ปุ๋ยคอกสัตว์
ค่ะปุ๋ย อ่าเชื้อโดยลักษณะของเชื้อคือแบคทีเรียนะคะ เวลาที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ยก็คือเข้าทางกระแสเลือดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ขับมาทางเขาเรียกว่าน้ำนมเนาะ นะคะ หรือว่าทางที่เป็นอุจจาระนะคะ
มูล
อันนี้ไม่ใช่เป็นเส้นทางขับออกของเชื้อนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่น่ากังวลมากกว่าปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวค่ะ ก็คือเวลาสัตว์ตายนะคะ คือโดยลักษณะการตายของสัตว์เนี่ยที่เราเคยได้ยินอาจจะในสมัยโบราณเขาบอกเลือดออกทวารทั้งเก้านะคะ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาดินนะคะตรงที่สัตว์ตายอะค่ะ แล้วเชื้อออกมาจากเลือดที่ออกมาจากทวารทั้งเก้าอ่ะ อันนั้นคือจุดที่อันตรายมากกว่า เขาก็ฉะนั้นปศุสัตว์อะค่ะ เวลาเขาเจออย่างเงี้ยเขาก็จะมีการกลบฝังนะคะ แล้วก็ต้องใช้ปูนขาวในการทำลายเชื้อตรงนั้นนะคะ ฉะนั้นตัวปุ๋ยคอกหรือมูลนะคะ จะไม่ใช่เป็นทางที่เชื้อออกมา แต่ว่าจะมาจากทางเลือด แล้วก็ถ้าเกิดจะออกมาสิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ไปผ่า ก็คือจะเปิดออกมาได้ตามพื้นดินเวลาที่สัตว์ตาย เพราะมันล้มนะคะ อันนั้นจะเป็นจุดที่เป็นความเสี่ยงมากกว่าค่ะ
มีเป็นคำแนะนำไหมคะสำหรับเอ่อประชาชนที่อาจจะอยู่อำเภอข้างเคียง ว่า ใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือยังไงจะต้องเฝ้าระวังหรือในเรื่องของอากาศอะไรเงี้ยค่ะยังยังสามารถ
อืม
หายใจได้ตามปกติไหมคะ
โอเคค่ะ ตัวสปอร์นะคะ จะมีความทนทานต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะ แต่เรามองไม่ใช่ว่าเราจะมองเห็นด้วยด้วยตาเปล่า แต่มันมีน้ำหนักประมาณหนึ่งนะคะ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยค่ะ ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำให้เขาไม่ได้ถึงกับฟุ้งไปในอากาศไปมากมาย เขาก็จะตกอยู่บนพื้นดินนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะระวังเรื่องสปอร์นะคะ ถ้าเราต้องเข้าไปในพื้นที่นั้นนะคะ การหยิบจับนะคะ หญ้าดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะต้องระวัง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าถ้าเรา มันต้องมีทางเข้านะคะ นั่นก็คือแปลว่าเราต้องมีบาดแผลนะคะ ทำให้สปอร์เนี่ยถึงจะเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าฉะนั้นโอกาสที่ การระวังเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นที่เราเน้นค่ะ ที่เราจะบอกกินร้อนช้อนกลางนะคะ ก็คือ อันที่หนึ่งแล้วก็คือต้องกินสุกนะคะ อันนี้เป็นหลักสำคัญนะคะ ส่วนอันที่สองเลยเนี่ย ถ้าเราเจอสัตว์ป่วยตายผิดปกตินะคะ ห้ามผ่าซากให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะคะ แล้วก็สังเกตอาการเนาะ ถ้าเราไปช่วงถ้าเกิดงานเทศกาลมีไปกินดิบมาแล้วเนี่ย สมมติไปกินมาแล้ววันนี้ต้องสังเกตอาการตามที่คุณหมอได้แจ้งว่ามีอาการอะไรบ้าง ฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ ในการเรื่องของกินสุกนะคะ แล้วก็อย่าไป เอ่อ ถ้ามีแผลอย่าไปจับพวกดินหญ้าบริเวณที่เกิดโรคนะคะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะคะกินสุกนะคะแล้วก็อย่าถ้าเกิดสมมุติเจอสัตว์ปีกเอ่อเจอสัตว์ไม่ใช่สัตว์ปีกสัตว์ป่วยตายนะคะอย่าเปิดผ่าซากอย่าไปสัมผัสนะคะค่ะ
ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมจากทางไลฟ์สดนะคะก็คือว่าเขาถามว่ามีโอกาสที่จะติดจากติดต่อจากคนสู่คนได้หรือเปล่าคะอยากให้คุณหมอย้ำอีกทีในเรื่องนี้ค่ะ
ครับปกติโรคแอนแทรกเนี่ยครับเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนเป็นหลักนะครับไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คนเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็จะสบายใจได้นะครับในเรื่องของการติดเนี่ยจากคนสู่คนเนี่ยยังไม่มีนะครับ
ลักษณะลักษณะที่นี่ถือได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นการแพร่ระบาดแล้วไหมคะหรือว่า มันมันสามารถอยู่ในความจำกัดที่เราควบคุม
ใช่ครับตอนนี้ถือว่าเป็นเป็นโรคระบาดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมีเคสเกิดขึ้น หนึ่งเคสขึ้นไปเนี่ยเราก็ถือว่ามีการระบาดของโรคนี้แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะครับสำนักงานควบคุมโรคต่างๆก็จะเข้าไปดูแลนะครับรวมถึงในเรื่องของของทางด้านประชาชนแล้วก็ทางด้านจังหวัดแล้วก็ทางด้านปศุสัตว์ก็จะไปดูแลในเรื่องของการดูแลของทางด้านสัตว์นะครับที่เราได้ได้เรียนให้ทราบในช่วงแรกครับ มีอะไรจะเสริมไหมครับ มีอะไรไหม ครับโอเค
พี่ๆสื่อท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ โอเค
ไม่มีแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นะคะคุณหมอทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ